สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทั้งช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ฟุตบอลอาเซียน และฟุตบอลเจลีกนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัย นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ อี พี นี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวนะครับของสโมสรฟุตบอลเซเรโซโอซาก้านะครับที่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะฮะก่อนที่จะลงแข่งขันนะครับในศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับล่าสุดนะครับสโมสรนะครับก็ได้มีการเปิดให้แฟนบอลนะครับเข้าชมการฝึกซ้อมได้เป็นครั้งแรกนะฮะรูปแบบสาธารณะนะครับคือแฟนบอลก็สามารถเข้าชมได้ศูนย์ฝึกซ้อมที่เมืองไมชิมะในเขตโคโนฮานะเมืองโอซาก้านะฮะโดยก็เป็นการเปิดให้ชมครั้งแรกนะครับหลังจากจบแคมป์ฝึกซ้อม สาม สัปดาห์ที่ประเทศไทยและมิยาซากิประเทศญี่ปุ่นนะครับก่อนนัดแรกที่เปิดฤดูกาลเจลีกหนึ่งนะครับของสโมสรเซเรโซโอซาก้านะฮะที่ตามโปรแกรมนะครับก็มีคิวออกไปเยือนกัมบะโอซาก้านะครับซึ่งทางอาเธอร์ปาปานะฮะเฮดโค้ชวัย สี่สิบสี่ ปีนะครับกุนซือป้ายแดงนะครับชาวออสเตรเลียก็ให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับขุมกำลังรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของเซเรโซโอซาก้าก่อนทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองโอซาก้านะครับโดยปาปาก็ได้บอกว่านะครับยังไม่มีการตัดสินใจเรื่องนักเตะแต่อย่างใดต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับในอีก แปด วันที่เหลือก่อนเจลีกนัดเปิดสนามทางการจะเริ่มขึ้นโดยปาปาก็มีแผนนะครับเตรียมนำลูกทีมแข่งขันแบบปิดสนามและอาจมีนัดแข่งขันเพิ่มเติมนะครับพร้อมบอกว่าเราจำเป็นต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันเราต้องการเลือกผู้เล่นนะครับที่สามารถแสดงออกถึงสไตล์ที่เรากำลังมุ่งหวังตลอดฤดูกาลนะครับเพื่อมอบชัยชนะนะครับให้แฟนบอลซึ่งปาปาให้คำมั่นว่าจะคว้าชัยชนะมาให้ได้ขณะที่โอกาสผู้เล่นตัวจริงจะลงสนามนะครับตามรายงานของ นิคคันสปอร์ต ดอท คอม นะฮะในส่วนของตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับแดนกลางสามคนนะครับก็ทางปาปาก็น่าจะส่งชุนตะทานากะชินจิคากาวะมิดฟิลด์จอมเก่านะครับและฮารุโตะคิตะนะครับลงสนามส่วนสามประสานแนวรุกแผงกองหน้านะครับคาดว่าจะแข่งขันกันเบียดตำแหน่งกันอย่างเข้มข้นนะฮะระหว่างหัวหอกชาวบราซิลคนใหม่ราฟาเอลฮัตตันโมโตฮิโกะนากาชิมะที่ก็เพิ่งกลับมาจาก เจ สอง นะครับกับสโมสรเวกันตะซันไดเป็นครั้งแรกนะครับในรอบสามปีของเจ้าตัวที่ได้กลับมาเล่นให้กับเซเรโซโอซาก้าอีกครั้งและกองหน้าคนใหม่นะครับเคนโงะฟุรุยามะคนนี้น่าสนใจครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับก็เป็นกองหน้าจากมหาวิทยาลัยไดโตะนะครับขณะที่ความเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับของสโมสรเซเรโซโอซาก้านะครับทาง เดอะเวิลด์แมกกาซีน ดอท เจ พี ก็รายงานนะครับ ก่อนเกมในเปิดสนามโอซาก้าดาร์บี้นะครับทีมเซเรโซ่โอซาก้าก็ได้มีการนะครับร่วมการอธิษฐานเพื่อชนะที่ศาลเจ้าในเขตซูมิโยชิจังหวัดโอซาก้านะก็เป็นภาพของนักเตะแต่ละคนนะครับรวมถึงเท่เจริญศักดิ์วงกรนะฮะที่ย้ายยืมตัวไปหกเดือนนะครับก็ได้ร่วมเขียนนะครับคำอธิษฐานของตัวเองลงบนแผ่นจารึกขนาดใหญ่ซึ่งแผ่นจารึกนี้ก็มีคำว่าชนะอยู่ด้วยนะครับส่วนชินจิ คากาวะนะฮะสตาร์ของทีมก็เลือกเขียนคำว่าการเติบโตพร้อมได้อธิบายเหตุผลเมื่อถูกถามว่าทำไมเขาจึงเขียนคำว่าการเติบโตนะครับคากาวะก็ได้ตอบว่าความหมายคำว่าการเติบโตคือทุกอย่างนะครับเพราะผมเชื่อว่าหากไม่พัฒนาต่อไปในหลายด้านเช่นความคิดการฝึกฝนและการปรับปรุงทางเทคนิคผมก็จะไม่สามารถเอาชนะคนรุ่นใหม่ได้นะฮะสำหรับเกมและเปิดสนามนะครับของเซเรโซนะครับก็จะเป็นเกมดาร์บี้แมตช์เมืองโอซาก้านะครับพบกับกัมบะโอซาก้าในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะซึ่งก็ตรงกับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักพอดีนะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงแข่งขันกันที่สนามพานาโซนิกสเตเดียมซูอิตะนะฮะก็แฟนบอลก็สามารถชมถ่ายทอดสดนะครับฟรีทางออนไลน์ dazn สำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลไทยสายยอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ